สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินรถนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับเต็นท์ประเสริฐผลสกลนคร เดี๋ยววันนี้แอดมินรถจะพาไปชมกับ HONDA JAZZ นะคะ เชิญเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น HONDA JAZZ ปี 2016 ค่ะ จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ 1.5 เป็นตัว V นะคะ ตัวเริ่มต้นเลย ชมเลยค่ะ ก็คือภายนอกจะเป็นสี เทาดำนะคะ เดี๋ยวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำพร้อมกับโลโก้ของ Honda นะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าโคมธรรมดานะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะตัวนี้รุ่นนี้ค่ะ มาด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานมีตราสัญลักษณ์ของ Honda ค่ะ และขึ้นมาที่ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะติดอยู่ที่ ด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่เปิดประตูด้านข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และจะมีปุ่ม Smart Key ซึ่งตัวนี้เราสามารถเปิดปิดได้โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีกันสาดให้ด้วยเรียบร้อย สวยงามค่ะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรนะคะ ออกรถสามารถพร้อมใช้งานได้เลย มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ กับสปอยเลอร์หลังค่ะ ตัวนี้ติดสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อย ในตัวสปอยเลอร์ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดมากับตัวสปอยเลอร์ ซึ่งจะทำให้คันหลังเห็นได้ชัดว่าเราเบรกรถเนาะ และเสาอากาศด้านบน เสาอากาศด้านบนตัวนี้จะเป็นแบบเสาอากาศธรรมดา ยังไม่ใช่ตัวคีบฉลามนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นคีบฉลามก็สามารถไปเปลี่ยนได้ ในตัวด้านท้ายนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ของ iVTEC นะคะ ติดอยู่ที่ด้านหลังเนาะ และก็มีตาสัญลักษณ์ของ Honda ค่ะ บ่งบอกถึง ยี่ห้อรถได้อย่างชัดเจน แล้วก็จะมีตัว แสดงรุ่นรถเป็นแจ๊สนะคะ ต่อไปแอดมินรถก็จะเปิดประตูห้องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ ว่ากว้างแค่ไหนเนาะ กว้างมากค่ะตัวนี้ ด้านหลังก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ จะใส่ กระเป๋าเดินทางหรือถุงก๊อฟอะไรก็ได้ใหญ่ ๆ สามารถบรรทุกได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ตัวนี้จะมีไฟ อยู่ด้านข้าง เวลาเราเปิดในที่มืดก็จะแสดงความสว่างให้เราเห็นได้ชัดในตัวนี้ ส่วนด้านล่างนี้จะมีอุปกรณ์ ตัวอะไหล่เนาะเปลี่ยนถ่ายยาง แล้วก็จะมีล้ออะไหล่อยู่ด้านใน ล้ออะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่เดิมจากโรงงานเลยค่ะตัวนี้ เบาะส่วนเบาะด้านหลังนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ พับเก็บได้ กว้างค่ะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนจากด้านหลังไปต่อกันเป็นที่ด้านในเนาะโอเคค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่ประตูฝั่งคนขับนะคะ เปิดเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นปุ่มระบบไฟฟ้าทั้งหมดก็คือ ตัวล็อกและปลดล็อกของประตู แล้วก็จะมีปุ่มปรับ ระดับกระจกมองข้างซ้ายขวาหน้าหลังตัวนี้ได้ค่ะโอเคส่วนในตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ยังไม่มีปุ่มมัลติฟังก์ชันเนาะเพราะว่ายังเป็นตัวเริ่มต้นของ Honda Jazz ปีนี้นะคะ แล้วก็ หน้าจอแสดงผลตัวนี้จะบ่งบอกได้หมดเลยค่ะเราปิดเปิดประตูหรือปิดประตูไม่สนิทข้างไหนอะไรยังไงก็จะมีเตือน ไม่คาดเข็มขัดก็จะมีเตือน แล้วก็เข็มไมล์เรานะคะ เข็มไมล์เราอยู่ที่ 70,000 กว่าโลค่ะ ตัวนี้วิ่งไม่เยอะค่ะลูกค้า ใช้งานมือเดียวจ้ะ มาต่อกันที่เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ยังเป็นแบบธรรมดาเนาะยังไม่ได้เป็น หน้าจอสัมผัส เพราะว่ายังเป็นตัวเริ่มต้นอยู่ แล้วก็เกียร์ตัวนี้ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจะมี4 speed ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของอยู่ด้านหน้าในตัวเกียร์เนาะโอเคคอนโซลด้านในนะคะ โดยรวมจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ รอบคันเลย แล้วก็เบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนัง จะมีตะเข็บด้ายแดง สวยงามค่ะลูกค้าตัวนี้ถ้าขัดดีๆนี่คือจะเงาสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังเช่นกันค่ะ เป็นตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ได้ตะเข็บด้ายแดงเหมือนกัน แล้วก็ตัวพนักพิงด้านหลังนี้สามารถพับเก็บได้ ทำให้ ห้องเก็บของด้านหลังก็จะมีขนาดกว้างขึ้น เพื่อที่จะเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ห้องเครื่องข้างหน้านะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ 1.5 เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีแกะไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แล้วก็จะมีในตัวของ ABS ค่ะ ตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ชม ห้องเครื่องชัดๆกันอีกรอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Honda Jazz ปี 2016 หลายๆ คนคงจะชอบในตัวรถทั้งภายนอกและภายในเนาะ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะถ้าใครอยากจะออกรถก็ต้องให้คิดถึงเรานะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ต้องที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครค่ะสำหรับวันนี้แอดมินรถก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ